แอปที่ขาดไม่ได้เลยแอปหาไอเดียค่ะ ตัวนี้ Pinterest
ตัว P แล้วก็วงกลมสีแดงข้างหลังนะคะ ตัวนี้นะคะมีเยอะแยะมากมายให้เราไปกดค้นหาที่แว่นขยายตรงนั้นนะคะ เวลาที่เราจะกดดูอะไร เออไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ยรูปนี้มันน่าวาดจังเลยอะ เดี๋ยวจินอะจะไปกด save ทุกคนจะเห็นจุดสามจุดนะคะ ที่มุมขวาตรงนั้นนะ แล้วกดหนึ่งที แล้วก็มันจะมีคำว่า download image ให้เราดาวน์โหลดมันเลย
เซตนี้มี สาม คลิปนะ ดูให้หมดล่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามา เสร็จแล้วเราไปเปิดที่ Procreate กดบวกไปเพิ่มงานสักงานหนึ่ง สามพันคูณสามพัน ละกันนะคะ แล้วเราไปที่ประแจนะคะ อ่ะ มองไม่เห็น Canvas แล้วก็มาเปิด Reference นี่ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ ให้กด Image กด Import Image เอารูปที่เราเซฟมาเมื่อกี้ค่ะ เข้ามาแบบนี้เลย แล้วเราอ่ะก็ขยายนิดนึง กดหนึ่งที กดตรงนั้นที่มันมีขีดขีดอ่ะ แล้วก็กดขยายอย่างนี้ได้นะ กดหนึ่งทีให้กรอบมันหายไป แล้วเราก็ค่อยเริ่มวาดจาก Inspiration จาก Pinterest ได้เลย